วันนี้ก็จะพามาเดินดู รอบๆบ้านนะคะ นี่ ก็ ช่วงนี้ก็จะมีดอกไม้นะคะ อันนี้บ้านเจ มันก็จะมีดอกไม้ มันยังไม่โตนะคะ เพิ่งเอามาลง แล้วก็จะมีต้นแอปเปิ้ลนะคะ นี่ ก็จะ มีลูกอยู่ 1 2 3 4 5 6 7ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ อันนี้เพิ่งปลูกปีที่แล้วนะ ไม่รู้ว่าจะได้ กินเยอะไหม ไม่รู้ก็ไม่รู้รสชาติด้วย เพราะว่าต้นหนึ่งจะมีหลายสายพันธุ์มากเห็นไหม 1 2 3 4 5 6 6 สายพันธุ์นะคะ แล้วแต่ว่ากิ่งนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์นี้นะคะ นี่กิ่งนี้ก็สายพันธุ์หนึ่ง อันนี้ แต่งโมสีเหลืองนะคะ เห็นไหม ไม่รู้จะขึ้นให้ไหม นู่นแหละค่ะเดือนสิงหานู่นแหละถึงกว่าจะได้กินกว่าจะโต อันนี้ก็จะเป็น เชอร์รี่นะคะ ไม่อยากให้ดูเลยเพราะว่ามันไม่มีลูก อ๋อมีหนึ่งลูก นี่ เห็นไหม มีลูกเดียว แฮ่ ถ้ามันไม่ดีก็เดี๋ยวเจก็ว่าจะเอามันลงนะคะ คือทิ้งมัน ก็นี้ก็คือสตรอเบอรี่ที่ เก็บให้ดูบ่อยๆนะคะ ก็ยังพอมีอยู่บ้าง เพราะว่ามันหมดหน้ามันแล้ว ยังพอมีให้เห็นอยู่ นั่นไง นิดหน่อยนี่ นี่สตรอเบอรี่นะคะ นี่โอ้ยยังมีอยู่เลย เดี๋ยวเจต้องมาเก็บ ไม่ก็ต้องปล่อยมันทิ้งอย่างนี้ เพราะว่าไม่รู้จะเก็บไปทำอะไรแล้วเนี่ย มันเยอะมาก ยังเห็นเยอะอยู่เลยอ่ะ อันนี้ก็หลังบ้านเจนะคะ ก็จะรกนิดหน่อย ไม่นิดหน่อย อันนี้ส่วนมากที่ปลูก อันนี้คือหลังบ้าน บ้านเจจะไม่มีรั้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรั้วของข้างบ้าน เพราะว่าเขาปลูก ไม่ใช่ เพราะว่าเขามีหมานะคะ อันนี้ หลังบ้าน นี่ก็จะเป็นเรือแล้วก็เป็น camper นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น เพื่อนบ้าน แม้นี่คือเส้นตรงนี้คือดินแดน เขต นี่ก็ มีดอกไม้นิดหน่อย อันนี้รถที่เจใช้ประจำนะคะ อันนั้นคือรถแฟนที่แฟนใช้ นี่ ก็มีเท่านี้นะคะ พื้นที่รอบๆบ้านเจ บ้านเจก็ไม่ได้ใหญ่ มีพอได้ปลูกอะไรบ้างนิดหน่อย แล้วก็ปลูกดอกไม้